ไต้หวัน นี่ตอนนี้เรากำลัง
อยู่ที่ดอนเมืองรอต่อแถว
ได้ มากันสามคนนะมีน้องพลอยดาวแล้วก็ดาวรุ่งดาวรุ่ง ไม่ได้นอน
ฉันไม่ได้นอน
ตอนนี้เราก็มาเช็คอินนี่ เดี๋ยวรอไปตรวจกระเป๋า เกตยี่สิบห้านะครับ
ขนาดนี้เลยจ้า
ไต้หวันไต้หวันไต้หวัน
โอ้ย
อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ไต้หวันสวัสดี Socialcam นี่
ถึงแล้วไต้หวัน
ไต้หวันเดี๋ยวเราจะไปตมก่อนจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปผ่านตมก่อน งานผ่านตมมาได้
โอ้ยสบายมากเลยตมน่ารักนะตมถามฉันว่ามาครั้งแรกใช่ไหมแต่ถามเป็นภาษาไทยอ่ะฉันก็ตกใจเอ้าทำไมพูดไทยได้น่ารักน่ารักตมน่ารัก
นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาไม่ใช่เข้ามาดิเราออกมาจากข้างในละออกมาด้านนอกเดี๋ยวจะไปหาซื้อซิมซื้อซิมการ์ดสำหรับเล่นอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเราไปหาเดินหากันก่อนนี่ครับเรามาซื้อซิมเน็ตมันมีหลายแพ็กเกจมากส่วนร้านเนี่ยก็ออกมาด้านนอกก็จะเจอเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ซิมถ้าใครสนใจก็มาลองดูมันมี Wi-Fi ด้วยนะถ้าใครแบบมาเยอะๆหลายๆคนแบบอยากประหยัดเงินก็แนะนำ Wi-Fi แต่ถ้าสมมติว่าใครแบบชอบเล่นโซเชียลชอบแบบใช้แบบงานแบบคนเดียวเลยสบายๆก็แนะนำเป็นซิม นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะไปเถาหยวน โอเค เรียบร้อยนี่ได้ตั๋วแล้ว นี่ นี่ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที จะไปที่อะไรนะไทเป Main Station ก็อีกประมาณเกือบสิบสถานีอ่ะ นี่เราออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันมิสเตอร์ล็อบเตอร์มิสเตอร์กุ้ง มิสเตอร์กุ้ง
ถือกระเป๋าให้หน่อยนะ
อีกนิดเดียวลูก
ถึงแล้ว มิสเตอร์ล็อบเตอร์ อร่อยไหม
อันนี้เอามาจากเซเว่นไทย
นี่ครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่อร่อยดีอร่อยมากเหมือนซาลาเปาอ่ะลองกิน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 
กินยังไงวะ โอ๊ย ร้อน
นี่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ shopping mall เนี่ยมันจะมีร้านเกม
Shopping mall
ขายเกมเยอะมากเลย แล้วก็มีพวกเป็นศูนย์เกมอ่ะ วันพีซ ยอด สุดยอดมาก อันนี้โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะ เลยมานิดนึง มันจะแบ่งเป็นโซนๆนี่ อยากได้ไหม
ฉันเนี่ยเดินได้ทั้งวันเลยแหละ
จริงเหรอ
ไปแลกเงินเพิ่มไหม
<laughs>
Okay. Yeah.
นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ไทเป Main Station
ไทเป Main Station มันเป็นศูนย์กลางของรถไฟที่จะไปที่ต่างๆ มีหลายสถานีอ่ะ โคตรใหญ่ ดูดิ ถ่ายรูปสวยนะ ต้องมาลองเลย นี่ครับเราก็ได้ Easy Card มาแล้ว อันนี้ราคา หนึ่งร้อย บาท สามารถซื้อได้ที่ Family Mart เซเว่น แล้วก็ตามสนามบินก็มี สะดวกมาก สามารถขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าได้หมดเลย นี่เป็นเครื่องขายตั๋วอัตโนมัติ นี่เวลาได้มาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ ถึงแล้ว ขึ้นมามันก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะอีกประมาณสักยี่สิบนาทีก็ไปถึง ก็นั่งชิลดีนะ มันมันชมวิวไปเรื่อยๆ บรรยากาศมันสวยดี จากไทเปมาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ออกจากหลุยฟังออกมาเนี่ย เรามาหารถบัส เพื่อจะขึ้นไปเที่ยวยังเบยโถ อันนี้นะ สายแปดห้าหก นี่ขึ้นมาแล้วสายแปดห้าหก นี่
ตามเขาอย่างเดียวค่ะ
ตามรอบรอบนี้ตามเดี๋ยวมา survey ก่อน นี่ครับพอมาถึงแล้ว ลงรถเมล์เราก็เดินขึ้นข้างบน เออแบบนี้ ไม่รู้ว่าไกลไหม ไปลุยกัน นี่ครับวิวสุดยอดมากโคตรพีค
วิวสวยมาก
ต้องมาเลยนะ สวยมาถ่ายรูปเนี่ยมุมเนี้ยเจ๋งมาก วู้นี่เห็นไหมครับใบโถ
สวยมาก
สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูวิวเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลงละ ไม่ไหวแล้วโคตรเหนื่อย โอเค ไปเจอกันข้างล่าง มาถึงแล้ว โอ้ย โคตรเหนื่อยแต่คุ้มครับ โคตรสวย สุดยอด ใครมาไต้หวันนะแนะนำที่นี่เลย พอเราลงมาก็จะเจอหมู่บ้านอยู่ริมทะเล อย่างนี้มีเรือ ประมงตรงนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเรือพาไปดำน้ำพาไปตกปลาอะไรเยอะแยะเลย ตรงทางลงของที่เราไปจุดชมวิวเมื่อกี้ใครหิวหิวก็มีอาหารทะเลนะเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเดี๋ยวจะผ่านจิ๋วเฟินจะแวะไปเที่ยวไปเดินเล่นไปกินไปช็อปกันโอเคเดี๋ยวเจอกัน นี่ถึงแล้วเมืองโบราณจิ๋วเฟิน
ของกินเยอะมากเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันคนเยอะมากเลยวันนี้วันอาทิตย์
เดี๋ยวเราพาไปกินกัน
ไป นี่ครับ เป็นบะหมี่ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋น เส้นนุ่มดี นี่ครับเนื้อตุ๋น หอมมาก สุดๆเนื้อนุ่มมาก ได้กลับสักที
เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยมากวันนี้สุดยอดแต่สนุก
ใช่สนุก
โคตรมัน วิวสวยมากเลยตรงนั้นเนี่ยอะไรนะ
ใช่ แต่แรกด้วยกับหยาดเหงื่อ
<laughs> แล้วมาของกินอีกอันนี้แค่วันแรกโอเคเดี๋ยวกลับที่พักนี่
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
ได้ขึ้นรถสักทีสายหนึ่งศูนย์หกสอง
ไปลงไทเป
ลงไทเปเลยจากจิวเฟินสายหนึ่งศูนย์หกสองนะ ลงไทเป เหนื่อย พักผ่อน อืม นี่ครับ ที่พักของเรา นี่ครับ นอนได้สามคนหนึ่งสอง แล้วก็ สาม มาแบบสามคนนะเป็นคล้ายๆ hotel มีส่วนกลางมีห้องน้ำในตัวนะอันนี้ นี่ห้องน้ำ มีทีวี มีแอร์ แล้วก็ วิว เมือง ที่สำคัญราคาไม่แพงครับมันอยู่ใจกลางเมืองเลยอยู่ใกล้ไทเป Main Central อ่าเป็นจุดศูนย์กลางที่แบบเดินทางไปที่อื่น ได้สะดวก ก็เป็นอีกที่พักหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือ Mister Lobster นี่ครับ ไต้หวันนะ Mister Lobster ใครสนใจก็ มาพักที่นี่ได้โอเค วันนี้เหนื่อยแล้วขอพักผ่อนก่อนเจอกันพรุ่งนี้
นี่เมนูมื้อดึกของเราหลังจากที่เรา mix and match ผสมเครื่องปรุงแล้ว เราจะมาลองทานให้กันให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืมรสชาติมันคล้ายๆกับมาม่ารสหมูสับจืดหน่อย แต่ก็อร่อยดี ไม่ค่อยเผ็ดมาก โดยรวมแล้วถือว่าเจ็ดเต็มสิบพาใครมาไต้หวันลองทานดู ไม่แพง แต่ก็ถือว่าอร่อยดี
วันที่สองนี่ครับเรากำลังจะ check out เพื่อออกไปอีกที่พักหนึ่งที่เราจองไว้
วันนี้เราจะไปกินชาบู
ใช่โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยในไทเปกันจะไปที่ไหนเดี๋ยวพาไปดู
เหมือนกันเลย สวย
นี่มาถึงแล้วไทเป Main Station สายสีน้ำเงินนะ
เดิน เดินเดินกี่นาทีเมื่อกี้
โอ้ไกลมาก
โอ้กระเป๋าเดิน
เหนื่อย
โคตรเหนื่อยเลย
กว่าจะมาถึงเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันก่อน ที่อะไรนะโชว์โฮเทลเป็นไง
ฮะ เหนื่อย
หิว
ทั้งเหนื่อยทั้งหิว แต่ต้องไปกินชาบูแก้เหนื่อย
จัดไป
<laughs> จุดวัดใจอีกแล้ว
ถือกระเป๋าให้หน่อยนะ
ถึงแล้วโชว์โฮเทล กว่าจะเจอ
ว้าว คือที่นี่ ฟรี ขนมฟรี น้ำฟรี ไอติมฟรี ทุกอย่างฟรีหมด โห สวรรค์ชัดๆ เหมาะกับคนนอนดึกและชอบ
มันเป็นขนมอะไรนะขนมโบราณ
ใช่ ขนมโบราณของไต้หวันแล้วก็นี่ มาม่าเยอะแยะเลยอะ
ตรงนี้ก็เป็นห้องอาหารนี่ นี่ครับ นี่ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินชาบูหิว
กินชาบู ใช่ เราก็อยากลองเหมือนกันว่าชาบูที่นี่จะรสชาติเป็นยังไง
หิวมาก เออโอเคไป ถึงแล้วครับฮักไก่ชาบูนี่ครับข้างในของเยอะมากนี่ก็จะเป็นลายอาหารนะ ดูดูให้ดูก่อนสดๆอันนี้เป็นอาหารทะเลนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเขาแบบหั่นสดๆจากตรงนี้เลยนะแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ นี่นะครับเป็นเป็นลายพวกแบบซุกี้ชาบูเยอะมากจริงดูดิมีทุกอย่างทั้งผักทั้งเนื้อ ครบเลยส่วนตรงนี้เป็นน้ำจิ้มเนี่ยครับอันนี้เป็นของหวานนะเป็นพวกเค้กพวกอะไรต่างๆเนี่ย เยอะมากครับส่วนอันนี้ที่เด็ดเลยเห็นแล้วแบบอยากกินมาจากไกลเลยมันเป็นมัชเมลโล่เนี่ยครับแล้วมาเคลือบช็อกโกแลตตรงนี้กลิ่นหอมกลิ่นช็อกโกแลตด้วยแบบโชยออกมาเลยกลิ่นช็อกโกแลตสดๆนะลองคิดแบบช็อกโกแลต dark อ่ะส่วนตรงนี้เป็นไอศครีมครับน่ากินทั้งนั้นเลยดูยี่ห้อซะก่อนนี่ส่วนตรงนี้เป็นน้ำนะ
นี่ที่นี่ก็คือพิเศษอย่างหนึ่งก็คือถ้าเช็คอินที่ร้านจะได้ลิ้นวัวฟรีหนึ่งชุดนะ และลิ้นวัวเนี่ยหากินที่ไหนไม่ได้นะ ต้องมากินที่นี่ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่ารสชาติลิ้นวัวจะเป็นยังไง จุ่มจุ่มจุ่มนี่ ฉันจะกินลิ้นวัว มันก็เหมือนเนื้อเนื้อธรรมดา แต่ก็อร่อย อร่อยอยู่นะ ต้องลองลิ้นวัว
นี่ครับตบด้วยของหวาน เนี่ย ไอครีมอร่อยมากช็อกโกแลตสวิต
อันนี้ มะม่วงกับชาเขียว
อิ่มมาก เป็นไงพออิ่มไหม <laughs> อย่าถามว่าอิ่มไหม
อุ๊ย น่ารักเขาตกแต่งแบบมีภาพวาด
เป็นไง อันนี้เป็นห้องพัก นอนได้สามคนเนี่ย ตกแต่งน่ารักดีมีทีวี มีเครื่องทำน้ำอุ่น เห็นไหม แล้วภาพวาดเขาแบบเจ๋งมาก นี่นะครับ ออกจากที่พักโชว์โฮเทล เดี๋ยวเราจะไปที่ซีเหมินเพื่อไปขึ้นรถไฟเพื่อจะไปวัดหลงซาน โอเค ไปกัน นี่ครับ ถึงแล้วครับ วัดหลงซาน นี่ครับ ตรงนี้ สถานีรถไฟที่มาก็คือสถานีวัดหลงซานเลย นี่ครับ เข้าฟรี เข้าฟรี เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน นี่นะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่ง คนไทยนิยมมาขอความรักมาก จริงๆที่นี่เนี่ย เขาบอกว่าขึ้นชื่อมาก ด้ายแดงนะ
แต่เราไม่ได้ขอ
แนะนำเลย
เพราะเรามีอยู่แล้ว
<laughs> ใช่เหรอ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ซีเหมือนติงกันไปเดินช้อปปิ้งกันไป นี่ครับซีเหมือนติง แหล่งช้อปปิ้งแบบที่เราต้องมาเลยที่ไทเป
คือของเยอะมาก
เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเนี่ยเห็นไหมคนภารกิจวันนี้เราคือตามหาชาไข่มุก
ตามหาชานม
ชานม ชานมไต้หวันนะ
นี่ได้มาแล้วชานมไข่มุก เดี๋ยวเราชิมให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง หวานเนาะแต่ว่าชอนแต่ว่าไข่มุกมันอร่อย ไข่มุกมันรสหวานด้วย ต้องลอง
นี่ครับบะหมี่อาจงมาถึงแล้ว
เยอะมาก
ต้องต่อคิว ต้องต่อคิว เดี๋ยวมาลองชิมดู
จะเหลือไหมอะ
เหลือเหลือ โอเค เดี๋ยวลองชิมดู
นี่บะหมี่อาจง ต้นตำรับ original เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยดี เข้มข้นดีอ่ะ แล้วก็เส้นนุ่มๆแนะนำ
想要买鞋的朋友，走过路过千万不要错过五楼A B C Mart 汉中旗舰店。
ต้องมาลองรสชาติมันปรุงได้นะมันมี ที่ให้ปรุงอยู่ ใครชอบ รสชาติแบบไหนก็ปรุงได้
ก็นี่จบเรียบร้อยซีเหมือนติง
แน่นมาก
ไม่แน่เดี๋ยวเราอาจไปเที่ยวที่อื่นไง เพราะว่าอ่าเผื่อจะได้แบบอะไรใหม่ๆ
เนาะ ที่นี่เด็ดจริงนะ ของกินอะเยอะมากเลย
แต่ยังไม่ไม่สุด
เหรอ
ใช่ มันยังมันยังมีที่เยอะกว่านี้อยู่